ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของการจัดการปัญหาซันรูฟนะครับ เมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับซันรูฟก็ต้องมีการดูแลรักษา ผมได้ทริคมาจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับ เพราะว่า หลายคันก็จะมีซันรูฟแล้ววิธีการรักษาซันรูฟนะครับให้คงสภาพดี แล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำรั่ว เราจะทำอย่างไร อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ มีอยู่ชิ้นหลักๆนะครับ ชิ้นเดียวก็คืออันนี้ครับ เป็น วัสลีนนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆครอบครัวก็จะมีการใช้วัสลีนอยู่แล้วนะครับ เมื่อเรามีลูกนะครับ เราก็เอาไว้ทาตัวเขาเอาไว้ทาหน้าทาปากเอ่ยอะไรเอ่ยวัสลีนทั่วไปนะครับที่เราใช้กันเนี่ยแหละครับ เอามาใช้ประกอบในการดูแลรักษาขอบยางครับ ขอบยางของซันรูฟเนี่ยจะมีโอกาสที่จะโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์บ่อยครั้งมากๆ เราจะเห็นว่าเวลาเราจอดรถนะครับ แสงอาทิตย์จะ ทำลาย คุณภาพของเนื้อยางที่เป็นขอบของซันรูฟนะครับด้านนอก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับว่าเราจะเอาวัสลีนทานะครับอย่างไรจริงๆแล้วก็คือแค่ทาขอบซันรูฟแหละครับ แล้วเวลาเราทาขอบซันรูฟเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดนะครับ แล้วเวลาเราเปิดทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะแบบไม่ได้ใช้นานๆ เราก็เอาวัสลีนเนี่ยแหละครับ ค่อยๆทาตามขอบของยาง ตามรอบของ ซันรูฟเราทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทากันครับ เราเอาเนื้อวัสลีนนะครับ ค่อยๆแต้มครับ ทาตามขอบไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ บางทีเราจะเห็นเศษฝุ่นเศษผงนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ตามช่องตามร่องต่างๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ช่องระบายน้ำนะครับ สามารถระบายน้ำได้ดีด้วยครับ วิธีการสังเกตนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทาวัสลีนนะครับ นี่คือเนื้อยางขอบซันรูฟที่ยังไม่ได้ทาวัสลีนนะครับ ส่วนนี้คือทาแล้วครับ เราจะเห็นถึง เนื้อยางที่ เหมือนกับ แตกต่างกัน อันนี้ไม่ได้ทานะครับ ส่วนนี้คือทาแล้วครับ ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดขอบของซันรูฟด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้การไหลของน้ำไหลได้ดีครับ ดังนั้นการรักษาซันรูฟก็ไม่ยากครับ ใช้น้ำยาที่ไม่ได้แพงนะครับ ก็คือวัสลีนของลูกเราครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ